มาหาปูหาปลาครับพี่น้องมาหากินผู้ ลูกหลานผู้ลูกหลานหลายกันแต่หน้าขาดนี่แล้ว ปู ปู อายกล้องก็มีครับผู้ ปูได้ปูได้มีแต่หอยครับพี่น้องเฮ้ยมีแต่กระปูครับ ตำส้มตำครับกระปูได้แล้วครับ ตอนเที่ยงครับ ได้กระปูเต็มเลยครับ ไป หาน้ำปลาเข้าครับ
อย่าพี่ดัง
เป็นน้ำด้วยพี่น้องผู้น้ำเต็มอยู่ครับผู้
อีเมนจะหน่อยปิงนะ
น้ำเต็มอยู่ครับผู้
เบิ้งหา
น้ำท่วมผู้น้องบัวก็มีนะครับพี่น้อง ไปบัด
บ๊ายบาย
กลับบ้านครับ
อุตส่าห์ดังไฟอะนะ
หากินข้าวเที่ยงครับ หาหอยสลี่แต่ไม่ได้หอยสลี่ครับ ได้หอยโขม หอยจูบ หอยจูบกับกับปูนาครับ กลับแล้วครับบัดนี้
เห็น